และนี่คือหมู่บ้านถ้ำผาตอง เป๋นหมู่บ้านน้อยๆ ตี้ซ่อนตั๋วอยู่ก๋างดอย ตี้นี่มีถ้ำงามๆ ของดีพื้นถิ่น อย่างมีความเป๋นธรรมชาติและอุดมสมบูรณ์ขนาด แล้วกู้คนฮู้ก่อเจ้าว่าหมู่บ้านนี้อยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮาย ตี้รอหื้อทุกคนมาค้นพบอยู่ ส่วนเสน่ห์แหมอย่างของตี้นี่ นั่นก็คือความอบอุ่นของชุมชน ตี้ได้ฮ่วมกั๋นสร้างเศรษฐกิจจากภูมิปัญญาสินค้าโอท็อป เป๋นงานฝีมือ งานแปรรูปจากธรรมชาติ ในส่วนผลิตภัณฑ์ของชุมชนตี้แนะนำ อย่างแรกจะเป๋นสบู่กวนเย็น สูตรดั้งเดิมจากภูมิปัญญาจาวบ้าน ผสมสมุนไพรแต๊จากท้องถิ่น และมีสองสูตรหื้อเลือก สูตรแรกคือสูตรบะขาม ตั๋วนี้จะจ้วยในเรื่องผลัดเซลล์ผิว หื้อมีความผ่องใสในแบบเป๋นธรรมชาติ สูตรตี้สองจะเป๋นสบู่สูตรไพล ตั๋วนี้จ้วยในเรื่องลดผื่น ลดอาก๋านอักเสบของผิว เหมาะกับคนตี้ผิวแพ้ง่าย ยังมีแหมนึ่งผลิตภัณฑ์ตี้น่าสนใจ๋ เป๋นน้ำมันไพลเข้มข้น ตี้ใจ๊บรรเทาอาก๋านปวดเมื่อย ใจ๊ทาถูนวดต๋ามร่างก๋าย มีกลิ่นสมุนไพรหอมเย็น จ้วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ดีขนาด เหมาะสำหรับทั้งผู้สูงอายุ นักท่องเที่ยวสายธรรมชาติ และคนฮักสุขภาพเลยเจ้า ทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้เหมาะตี้จะเป๋นของฝาก หรือของใจ๊ประจ๋ำบ้านตี้ปลอดภัย และเป๋นมิตรต่อผิวและสุขภาพ ถ้าปี้ๆ น้องๆ คนไหนสนใจ๋ผลิตภัณฑ์ดีๆ จากชุมชนบ้านถ้ำผาตอง ก็สามารถติดต่อได้ต๋ามนี้เลยเจ้า สนับสนุนของดีจากชุมชน เพื่อสุขภาพตี้ดีและส่งเสริมรายได้หื้อกับคนในท้องถิ่นกั๋นเจ้า ถ้ามีโอกาสได้มาแอ่วเจียงฮาย นุกแนะนำหื้อมาสัมผัสเสน่ห์ของหมู่บ้านถ้ำผาตอง แล้วทุกคนจะฮู้ว่าสุขภาพตี้ดี เริ่มต้นจากก๋านแอ่วอย่างมีความหมาย